เสียงเล่าขาน
ผีกะ วิญญาณเร่ร่อนสู่ความเชื่อและตำนาน ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ เชื่อกันว่ามีลักษณะคล้ายผีปอบสิงสู่ในคนชอบกินของสดของคาวผู้เลี้ยงผีกะมักเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม เล่นคุณไสยผีกะจะถูกกักขังไว้ในหม้อดิน ปิดปากหม้อด้วยผ้ายันต์สีขาวแขวนไว้บนเพดานบ้านเจ้าของต้องเซ่นไหว้ด้วยไข่ดิบวันละฟอง ประเภทของผีกะ ผีกะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักดังนี้ ผีกะตายโหง เกิดจากวิญญาณคนที่ตายโหงจิตใจยังพะวงกับโลก สิงสู่ในสถานที่ที่ตนตายเมื่อไม่ได้กินอะไรนานๆ จึงหิวโหยสิงสู่คนที่มีจิตอ่อนแอกลายเป็นผีกะโดยไม่รู้ตัว ผีกะที่ถูกเลี้ยง เกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมเล่นคุณไสย จับวิญญาณคนตายมาเลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ เช่น เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกเงินทอง อาการของคนถูกผีกะเข้าสิง หิวโหย กินจุพูดจาเพ้อเจ้อ ชอบกินของสดของคาว ซูบผอมอ่อนเพลีย มีรอยฟกช้ำตามร่างกาย ชอบอยู่คนเดียว หลีกเลี่ยงแสงสว่าง วิธีแก้ หาหมอผีมาทำพิธีไล่ผีกะ ญาติของผู้ถูกผีกะเข้าสิงนำอาหารคาวหวานไปเซ่นไหว้บนบานศาลกล่าวขอให้ผีกะออกจากร่าง ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผีกะ ตัวอย่างเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีกะ หญิงสาวคนหนึ่งสวยมาก แต่มีนิสัยร้ายชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นวันหนึ่งเธอตายโหงวิญญาณของเธอจึงกลายเป็นผีกะสิงสู่ในหญิงสาวอีกคน ทำให้หญิงสาวคนนั้นมีอาการแปลกๆหมอผีมาทำพิธีไล่ผีกะ ผีกะจึงสารภาพว่าตนตายโหง เพราะถูกคนรักฆ่าหมอผีจึงทำพิธีเชาดูวิญญาณของผีกะ ชายคนหนึ่งเลี้ยงผีกะไว้เพื่อใช้ประโยชน์ ผีกะช่วยให้เขาร่ำรวย แต่ต่อมาผีกะเริ่มมีพลังมากขึ้น ชายคนนั้นจึงกลัวพยายามจะกำจัดผีกะ แต่ผีกะกลับสิงสู่เขาทำให้เขาเสียสติ ผีกะในวัฒนธรรม ผีกะปรากฏในวรรณคดีไทยหลายเรื่อง เช่น ขุนช้างขุนแผน